คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
บ้านโนนตราด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ทั้งหมด สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ไร่ ห่างจากตัวจังหวัดนครราชสีมาประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร บ้านโนนตราดได้ดำเนินกิจกรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง การลดหนี้สินของประชากรในหมู่บ้าน สอง ลดรายจ่ายของครัวเรือน โดยการปลูกพืชผักผลไม้ และเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อเป็นอาหาร สาม เพิ่มรายได้ของครัวเรือน โดยการปลูกพืชผักผลไม้ และเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อจำหน่าย สี่ การสืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือปราชญ์ชาวบ้าน ด้านการปรับปรุงดินหรือหมอดิน การอบสมุนไพรหรือหมอยาสมุนไพร ห้า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้าน ในรูปแบบของเครือข่าย สร้างการบริหารในรูปแบบคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยมีนายสมรักใจงูเหลือม ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านและประธานกรรมการ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณและความรู้จากศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำตำบลหนองงูเหลือม ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้จัดตั้งขึ้น เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยตั้งอยู่ภายในองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงูเหลือม ใช้เนื้อที่ทั้งหมด สาม ไร่ สำหรับการดำเนินกิจกรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโนนกราด มี สาม กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กลุ่มสมุนไพรอบผิว โดยนางละเอียดสุรายเพชร เป็นประธานกลุ่ม เน้นสมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่น เช่น ปลูกเอง หรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การดำเนินงานได้เปิดอบสมุนไพรในชุมชน และจำหน่ายสมุนไพรอบผิวตามงานแสดงสินค้าโอท็อป ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป และร้านสปาทั่วๆไป สอง การปลูกพืชหมุนเวียน การเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคในครัวเรือนและจำหน่าย นำโดยผู้ใหญ่บ้านสมรักใจงูเหลือม ซึ่งได้นำร่องเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชน จนสามารถขยายให้คนในชุมชนทำตาม และเป็นสถานที่ศึกษาดูงานสำหรับผู้ที่สนใจ สาม ปราชญ์ชาวบ้านด้านดินหรือหมอดิน โดยนายดีพินสิริอายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นผู้มีความรู้ด้านการแก้ไขปัญหาเรื่องดิน โดยได้ทำการทดลองจากการใช้พื้นที่จำนวนหนึ่งไร่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพัฒนาที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทดลองหมักน้ำชีวภาพ เพื่อใช้แทนสารเคมี และถ่ายทอดองค์ความรู้แก่คนในชุมชน ได้นำไปทดลองทำ และใช้ภายในพื้นที่ เพื่อลดค่าใช้จ่าย การดำเนินกิจกรรมทั้งสามกิจกรรมดังกล่าวข้างต้น เน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนรู้จักความพอประมาณ พอดี การใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา และสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง มีความรอบรู้ รอบคอบ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ รู้จักการแบ่งปัน และการให้คนในชุมชนสำนึกรักบ้านเกิด หันมาประกอบอาชีพที่บ้านเกิด เพื่อให้คนอยู่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัว ผลของการดำเนินกิจกรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง คือ คนในชุมชนมีแหล่งอาหารที่มั่นคง หนี้สินของครัวเรือนลดลง มีรายได้ที่มั่นคง คนในชุมชนอายุยืน เนื่องจากไม่มีการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร พืชผักปลอดสารพิษ และคนในชุมชนมีความสามัคคี รู้จักแบ่งปัน รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อไป